ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ เปิดค่าเหนื่อยมหาศาลเวียดนามทุ่มคว้าตัวมาโน่ โปรกิ้งกุนซือทีมชาติไทยในการคุมทัพในครั้งนี้จะเอาให้จงได้ หลังกลายเป็นข่าวใหญ่ที่เวียดนามเมื่อทางฮองอันฮานอย เอฟ ซี นะฮะ ทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกวีลีกของเวียดนามเตรียมจะทุ่มเงินค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อจะคว้าตัวมาโน่ โปรกิ้งหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเข้ามาคุมทัพ โดยสื่อที่เวียดนามระบุนะว่าคองอันฮานอย เอฟ ซี ได้ส่งหนังสือปิดผนึกไปให้กับทางมาโน่ โปรกิ้งแล้ว เหลือเพียงแค่การตอบรับจากหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเท่านั้น โดยซึ่งมีการรายงานข่าวว่าค่าเหนื่อยของมาโน่ โปรกิ้งที่จะได้รับนั้น หากตัดสินใจรับงานแม่ทัพใหญ่ของคองอันฮานอย เอฟ ซี จะได้รับมากกว่าที่ได้รับกับทีมชาติไทยตอนนี้ ซึ่งค่าเหนื่อยคาดกันว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง สามจุดห้า แสนเหรียญสหรัฐต่อปี หรือตกราวประมาณเดือนละหนึ่งล้านบาท ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสข่าวใหญ่ที่เวียดนาม จับตามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทีมชาติไทยในครั้งนี้ หรือไม่อะไรยังไงต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าทางสมาคมจะปล่อยไปจริงหรือเนี่ย ก็ฝากทีมแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ ญี่ปุ่นขึ้นภาพชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยงานนี้ตัวจริงเอาสามแต้มแรกในครั้งนี้นะ โดยช่องทางการสโมสรญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่ขึ้นภาพว่าชนาธิปสงกรสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยก่อนเกมชี้ชะตาคาวาซากิฟรอนตาเล่พบกับทางชิมิสึเอสเพาโดยเกมฟุตบอล วาย บี ซี โปรวันคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม นัดนี้มีผลต่อการเข้ารอบของฟรอนตาเล่พวกเขาหวังว่าชนาธิปสงกรสินจะช่วยทีมเก็บสามแต้มแรกได้ จะเป็นต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น สิบเก้า เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย แข่งขันที่สนามโทโดโรกิสเตเดียมในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจชนาธิปสงกรสินของเรากันด้วยครับ ไปนะผมสู้ๆชนาธิปของเรา เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ช้างศึกเปิดตัวโค้ชใหม่ทีมชาติไทยลุยศึก ยู สิบเจ็ด ปี ชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะ งานงานนี้นะผมผนึกพิภพอ่อนโมลุ้นตั๋วบอลโลก เมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีเตรียมทำศึกใหญ่ระดับเอเชีย การแข่งขันฟุตบอลเยาวชน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้าย ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน ล่าสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยเปิดตัวโค้ชใหม่ดึงจักรพันธ์ปันปี ยอดโค้ชประธานเทคนิคอะคาเดมี่จากอุทัยธานี เอฟ ซี เข้ามาผนึกกำลังกับทางพิภพอ่อนโมลุยศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้จงได้โดยจักรพันธ์ปันปีได้รับหนังสือเชิญจากทางทีมชาติไทย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ยู สิบเจ็ด ปี อาเซียนคัพ สองพันยี่ ยี่สิบสาม ณ ประเทศไทยในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีภายใต้การนำทัพของพิภพอ่อนโมเตรียมจะทำศึกใหญ่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียรุ้นตั๋วไปบอลโลกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์โดยทัพช้างศึกอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางสปป.ลาว มาเลเซีย และก็เจเมนโดยทีมชาติไทยจะลงแข่งขันที่สนาม บี จี Stadium ทั้งสามแมตช์ในรอบแบ่งกลุ่มโดยทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติสปป.ลาววันที่ สิบห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ กัมพูชาเปิดตัวลูกฟุตบอลดองลุก import จากต่างประเทศใช้ในศึกซีเกมในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชากำลังจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน นัดชิงชนะเลิศในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ไทยอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ และก็ทางสปป.ลาว โดยกัมพูชาเจ้าภาพนำทัพมาโดย เคสเกฮอนดะอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางอินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ ติมอร์เลสเต ล่าสุดเจ้าภาพกัมพูชาเปิดตัวลูกฟุตบอลที่จะใช้แข่งขันศึกซีเกมในครั้งนี้โดยการเลือกใช้ลูกฟุตบอล import จากประเทศเวียดนาม ยี่ห้อดงลุก ซึ่งตามปกติแล้วชาติเจ้าภาพมักจะเลือกใช้ลูกฟุตบอลยี่ห้อภายในประเทศของตนเอง แต่จำเป็นต้องได้รับมาตรฐานและผ่านการรับรองจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าล่าสุดนั้นกัมพูชาเลือกลูกฟุตบอลดองลุกของเวียดนามที่ปัจจุบันใช้ในศึกวีลีกนำเข้ามาใช้ในการแข่งขันฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้โดยสนามที่จะใช้ในการแข่งขันประกอบไปด้วยสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซ ปรินซ์สเตเดียม สมาร์ท อาร์ เอส เอ็น และก็อาร์มี่สเตเดียมทางนี้ทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติสิงคโปร์วันที่ สามสิบ เมษายนที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยิ้มหวาน ยี่สิบสาม ปีเอเชียเปลี่ยนวันแข่งขันรอบสุดท้ายโดยการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่กาตาร์รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มีการรายงานข่าวว่าเจ้าภาพกาตาร์จัดภาพจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายเลื่อนการแข่งขันออกไปอีก สาม เดือน เป็นระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม จากเดิมต้องแข่งขันช่วงเดือนมกราคม เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวตรงกับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะทำการแข่งขันกันขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้นักเตะทีมชาติไทย ยี่สิบสาม ปีรายรายนะฮะที่มีรายชื่อคาบเกี่ยวกับทีมชุดใหญ่หากแข่งขันคาบเกี่ยวกันที่อาจจะต้องแยกชุดชัดเจนซึ่งโปรแกรมที่คลอดออกมาใหม่ทำให้นักเตะฝีเท้าดีชุด ยี่สิบสาม ปีที่สามารถเล่นชุดใหญ่ได้รายการเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม สำหรับการแข่งขันฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยจะต้องนะฮะทำลงทำการแข่งขันรอบคัดเลือกในระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง กันยายน จับฉลากแบ่งสายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เพื่อคัดทีมไปเล่นรอบสุดท้ายที่กาตาร์ ซึ่งรายการนี้จะคัดเอาตัวแทนทวีปเอเชีย สามจุดห้า ทีมไปแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีของทีมชาติไทยของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะวางแผนกันยังไงดี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โค้ชระเผยแผนการเตรียมทีมช้างศึกซีเกมก่อนจะตัดเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ คนนะ โดยงานนี้บอกได้เลยว่าเตรียมแผนแล้วเมื่อทางโค้ชระอิสระศรีทุโรเผยแผนการเตรียมทีมของชุดยู ยี่สิบสาม ปี ในการเตรียมทีมก่อนจะเดินทางไปที่กัมพูชาเพื่อทำศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง และก็ตัดตัวผู้เล่นให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ คน ก่อนเดินทางในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ความเคลื่อนไหวของพลพรรคช้างศึกชุดซีเกมในครั้งนี้นะฮะ หลังล่าสุดทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบเก้า รายชื่อนักเตะกีฬาออกมาแล้ว เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าแคมป์ฝึกซ้อม และจะคัดเลือกนักกีฬาให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ คน ก่อนเดินทางในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ล่าสุดทางโค้ชระอิสระศรีโทโร เผยว่า ยี่สิบเก้า คนที่เราเรียกมาอยู่ในกลุ่มนักเตะที่เราอยากได้ โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม คือตัวหลักได้รับอนุญาตจากสโมสร และก็อีกกลุ่มที่สนับสนุน และช่วยกันพัฒนาทีมในด้านอื่นๆสำหรับทางระยะเวลาในการเตรียมทีมถ้าดูเวลาอย่างเดียวถือว่าโอเค เพราะลีกนั้นยังไม่จบด้วย แต่นักเตะที่จะมาซ้อมกันเต็มๆอาจจะต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถือว่าน่าพอใจด้วยสภาพแบบนี้ เพราะเราต้องยืดหยุ่นให้สโมสรและเราก็เข้าใจสโมสร อาจจะมีคนบาดเจ็บและเราเองก็ได้เตรียมตัวเผื่อเอาไว้แล้ว อย่างในเคสของอิฟรานเขาเพิ่งเจ็บแต่ว่าจากที่เช็คล่าสุดเนี่ยน่าจะหายทันลงสนาม เพราะเรานั้นยังมีเวลาก็ต้องรอดูและก็ติดตามอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง เรื่องสไตล์การเล่นเราก็จะพยายามเล่นในสไตล์ที่เราเล่นเคยเล่นได้ในศึกโดฮาคัพ แต่ในบางเกมเราต้องต่อสู้หรือว่าต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย ถ้าเขามาเพรสแดนบน เราก็เล่นในสไตล์ที่เราถนัด ในช่วงเก็บตัวเราน่าจะไม่มีเกมอุ่นเครื่อง เพราะสิ่งสำคัญก็คือการทำให้สภาพร่างกายของทุกคนที่มาแคมป์มีความพร้อม บางคนยังมีการแข่งขัน บางคนขาดแมตช์ฟิต เราก็พยายามจะสร้างสภาพร่างกายให้เขาพร้อมมากที่สุดในขณะนี้ ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับน้องเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และก็เสียงเชียร์จากทุกคนที่คอยติดตาม จะเป็นพลังที่ทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในครั้งนี้ได้นั่นเองครับ สำหรับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีจะเดินทางมารายงานตัวที่ เอฟ เอ Thailand Futsal and Match Operation Center วันที่ ยี่สิบ เมษายน เวลา สิบสอง นาฬิกา เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย และเดินทางไปยังพัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรี หลังจากนั้นทีมจะมีการคัดเลือกนักกีฬาอีกครั้งให้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ คน ก่อนเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชา วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมมีดังต่อไปนี้ วันที่ สามสิบ เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกา ไทยพบสิงคโปร์ หก พฤษภาคม ทีมชาติไทยพบมาเลเซีย แปด พฤษภาคม ลาวพบทีมชาติไทย สิบเอ็ด พฤษภาคม เวียดนามพบทีมชาติไทย สิบสาม พฤษภาคม รอบรองชนะเลิศที่สนามกีฬาแห่งชาติ และ สิบหก พฤษภาคม รอบชิงชนะเลิศ ณ สนามกีฬาแห่งชาติเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ